สวัสดีครับทุกคนจบเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยกับโปแลนด์แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นไปตามที่คาดการไว้โปแลนด์ชนะทีมชาติไทยไป 3-0 เซตนะครับผม และเช่นเคยแอดมินก็รวบรวมความประทับใจนะครับ มาฝากทุกคนกัน คลิปนี้ไม่ได้อวยนะครับ แต่ว่าในการแข่งขันเนี่ยแอดมินก็ชอบของแอดมินก็รวบรวมความประทับใจมาฝากทุกคนไงเนาะมาเริ่มกันที่ความประทับใจแรกนะครับ เป็นจังหวะที่พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ ยอมรับสารภาพว่า touch ball นะ แล้วกรรมการก็ให้ green card นะครับ เป็นใบเขียวสำหรับนักกีฬาที่ยอมรับการตัดสินนะครับ ลดเวลาการ challenge นะครับ พรพรรณก็ได้รับ green card และเรียบร้อย เจ้าตัวก็ยกมือไหว้ขอบคุณกรรมการด้วย โอ้โห ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ทีมชาติไทยน่ารักจริงๆ
So interesting. Mountjik said that she was going to go long. There she did. She's saying there's a touch. And so Steph
ในขณะที่วันนี้นะครับเกมการแข่งขันไทยเราก็ส่งตัวเซตลงไปทั้ง2คนเลยนะครับ ทั้งนุกนิกและก็พี่พรพรรณนะครับ เป็นจังหวะที่นุกนิกณัฐิชาใจแสนดีดบอลให้บุ๋มบิ๋ม คือต้องบอกว่าแต้มนี้เนี่ยดีดบอลได้สวยมาก แล้วบุ๋มบิ๋มก็ยืดสุดแขน ตีมุมตรงนะครับ ทัชนิดๆแล้วก็ลงด้วย แต้มนี้สวยอีกแต้มหนึ่งนะ ไปดูกันเลยครับ
At using those pins. Remember, we talked about at the very beginning of the match, go away from the middle, go to your pins. And that's
วันนี้ทีมไทยก็ค่อนข้างเหนียวนะครับ ลูกแป๊กๆควีนบีมพิมพิชยากกรัมก็ทำได้ดีเลยทีเดียวกับจังหวะนี้นะครับ สุดยอดจริงๆ
ลูกเสิร์ฟต่อ จ่ายมาหัวเสาครับ ตีลูกนี้มุมตรงครับ รับได้ยกมาแล้วตีฉีกครับ เรา defense ขึ้นมาได้ ทีมพิชยาตีมาลูกนี้เข้าเน็ตแล้วไม่ได้แล้วครับ เป็นแต้มของ
น้องคนเล็กนะครับ น้องยูฟ่าดลพร เป็นตัวมหัศจรรย์นะ ลงมาได้เอทเกือบทุกแมตช์เลยนะครับ ยูฟ่าคือมหัศจรรย์จริง เราก็คิดว่า เฮ้ย นี่จะเอทอีกเหรอเนี่ย แล้วเธอก็เสิร์ฟเอทจริงๆ ห้อยพระอะไรเนี่ย ยูฟ่า
And against Thailand, against Turkey, she landed an ace. First serve, and that's not a bad serve either again. It's a wonder serve. She's done.
วันนี้ก็ประทับใจหลายคะแนนนะครับ แอดมินก็รวบรวมสั้นๆมานะครับ จบที่การตีไหลหลังของบุมบิมนะ บุมบิมเนี่ยเป็นตัวตีหัวเสาที่ตีไหลหลังได้นิดหน่อยนะครับ แต่เป็นแต้มไหลหลังที่สวยงามมากแต้มนี้ไปดูกันเลยครับ
เสิร์ฟครับลูกนี้แรกดีครับ จ่ายมาไหลหลังนี้โอ้โหตีทั้งไหลเลยครับ
You give the ball back, you're not going to get another swing at it. So perfectly clean. It's quick to the pin. Cornell.
โปแลนด์เองก็คงชอบนะครับสเตเซกก็ยกนิ้วโป้งให้นะครับ Thailand ก็สุดยอดจริงๆนำมาฝากทุกคนกัน หวังว่าคงชอบนะครับ แมตช์ต่อไปของสาวไทยเจอกับเยอรมันพรุ่งนี้นะครับอ้อฝากอีกเรื่องหนึ่งนะ เกี่ยวกับการฟาวตำแหน่งของทีมชาติไทยนะครับ คือต้องรอให้ฝรั่งหรือว่าต่างชาติเนี่ยมือโดนบอลก่อนนะครับ ค่อยวิ่งสลับตำแหน่ง ไทยเราฟาวแบบเนี้ยเยอะมาก ถ้าเขาตบมาหรือว่าอะไรมาก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องของเกมกีฬา แต่ว่าเรื่องของการฟาวตำแหน่งเนี่ย เราสามารถปรับได้นะครับเนาะไม่ต้องเสียแต้มฟรีๆให้กับเขา ฝากด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าจ้า